บุญนู่นทำบุญนี่ทำบุญหลายๆอย่างเลยนะครับเขาบอกว่าเอาเงินตรงเนี้ยไปเสริมบุญไปทำบุญดีกว่า ที่จะเอามาซื้อประกัน คือสำหรับตัวผมเองอะ่ะผมเป็นคนที่ไม่ได้ไปไปไปอ่าเป็นคนที่ชอบเข้าวัดวา <laughs> ทำบุญมากเท่าไหร่นะแต่ก็เข้าบ้างกราบไหว้นะครับครับแต่ว่าผมมองว่า วัดวาอารามตอนเนี้ยระโหฐาน มากมาย สวยงาม อยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีค่าทำนุบำรุงอะไรบ้างแหละที่ไปทำบุญกันโอเคอันนี้เข้าใจเราก็ไปไหว้ไปกราบขอพรไปอ่าอะไรยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมมองว่าประกันเนี่ยมันมันมันให้มากกว่าตรงไหนรู้ไหม คือคุณรู้ไหมว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาเอาเบี้ยประกันทั้งหมดเนี่ยไปรวมกัน แล้วเฉลี่ยภัย คำว่าเฉลี่ยภัยเนี่ย ภัยที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับแค่คนในครอบครัวของเรานะ มันสังคมเลย คนที่เอาเงินเข้าไปจ่ายเบี้ยใน ประกันกองทุนประกันเอามองเป็นกองทุนก็ได้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขามีความจำเป็นจะต้องใช้ แล้วเขาไม่มี จากตัวเองออกเองเนี่ยเขาสามารถที่จะเบิกจากตัวประกันเนี่ยไป ใช้ได้ เพื่อที่จะ ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น ไม่ต้องไปเดือดร้อนสังคม ไม่ต้องไปเดือดร้อน หน่วยงานต่างๆที่จะต้องมานั่งรับผิดชอบเขาทั้งหมด ในการใช้ชีวิตของเขา แล้วก็ในการที่เราก็เหมือนกัน ถ้าเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวไม่ต้องเดือดร้อนคนรอบข้างไม่ต้องเดือดร้อนญาติพี่น้อง ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองไม่ต้องเดือดร้อน ผู้อื่นเราก็ยังพอมีตรงนี้ มาดูแลเราได้ เพราะการที่เราเอาเงินเข้าไปตรงนี้เอาไปเป็นกองกองกันกองกันไว้เนี่ยนะครับบริษัทประกันเขาก็มีกฎหมายมี บริหารจัดการแหละก็คือว่า อ่ะจ่ายเบี้ยเข้าไปเขาก็เอาเงินไปดำรงกองทุนอะไรต่างๆประโยชน์หลักๆก็คือมันช่วยสังคม เขาถึงได้ให้สิทธิ์เบี้ยประกันมาลดหย่อนภาษีได้ไง อืม คือการการที่เราจะทำบุญสุนทานหรือช่วยสังคมหรือช่วยอะไรเนี่ย มันมันไม่ผิดไม่ถูกนะครับทำในวัดก็ดีทำกับสังคมมันก็ดีหมด นะครับแต่การซื้อประกันเนี่ยมันก็เป็นการช่วยสังคม อีกแบบนึงรูปแบบนึง ถ้าเรามีเพียงพอที่จะซื้อได้เราก็ซื้อแล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ ที่ ที่มันอาจจะ ปกป้องความเสี่ยงที่เราจะสูญเสีย อะไรบางอย่างถ้าเกิดเหตุเหตุนั้นเกิดขึ้นกับเรา กับครอบครัวเราไม่เดือดร้อนกับเรา ถึงครอบครัวคนอื่นด้วย นะครับผมมองว่ามันเป็นการที่เราได้ ทำบุญเพื่อสังคมอย่างหนึ่งนะ นะครับ อย่างหนึ่งนะถ้าการทำบุญจริงๆอ่ะผม เน้นเรื่องว่าทำอะไรก็ได้ที่เอ้ยเราก็ได้แล้วสังคมก็ได้นึกออกไหม เราก็ได้ก็คือว่าเฮ้ยตัวเราเวลาเราเดือดร้อนเราต้องพึ่ง ส่วนเนี้ยที่เขาทำขึ้นมา บริษัทประกันเนี่ยบริษัทไหนก็ได้ แล้วคนอื่นเดือดร้อนเขาก็พึ่งได้เหมือนกัน โดยที่เราเอาอะไรไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะ คิดแบบบ้านๆเลย นะครับคือการการซื้อประกันตรงเนี้ยมันมันมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราสบายใจขึ้น เราจะไม่อึดอัดใจเวลาเราซื้อประกันเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งซื้อแบบ แม่งเบี้ยแพงว่ะ เบี้ยแพงความคุ้มครองก็เยอะแหละแต่ว่าถ้ามันไม่เกิด เราเบี้ยเราจ่ายไปเหนื่อยเป็นภาระเราถ้าเราคิดแบบเนี้ยใจมันทุกข์ ใจมันทุกข์ถ้าลูกค้าคิดแบบนี้ผมหยุดขายเลย ไม่ต้องซื้อนะ คุณไม่มีความสุขคุณซื้อประกันแล้วไม่มีความสุขผมไม่ขาย ไม่ขายนะ นะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยเราป่วยเราได้เราอะไรแล้วเนี่ย แล้วถ้าคนอื่นเขาเป็นเหมือนเราคนที่ซื้อเหมือนเราเขาก็ได้เหมือนกัน ไอ้เงินเราที่เราจ่ายเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปช่วยเขาก่อนก็ได้เขาอาจจะเป็นก่อนเราก็ได้ เอาไปช่วยเขาก่อน หรือว่าในวันหนึ่งเราเป็นก็มาช่วยเรา คือมันมันเป็นการเฉลี่ยภัยให้กันและกันกับสังคม ผมไม่รู้นะว่าคนแต่ละคนเข้าใจเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจอย่างนี้ นะครับ แล้วมันมันก็เลยทำรู้สึกว่าผมการทำประกันเนี่ยมันก็ เป็นการทำบุญอย่างนึง ทำบุญกับตัวเองทำบุญกับคนอื่น นะครับ มันเป็นอะไรที่ทำบุญกับคนด้วยกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ประเสริฐสุดแล้วซื้อประกันเนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่คนมีบุญเขาทำกัน นะ เพราะว่า ทำแล้วใจเราได้บุญ ใจเขาก็ได้บุญใครเดือดร้อนก่อนได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นก่อน ใครมีปัญหาก่อนได้ใช้สิทธิ์ก่อน แล้ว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 ไม่ใช่ว่าเราจ่ายไปแล้วแล้วเราจะไม่ได้อะไรคืนนะวันใดวันหนึ่งเราก็จำเป็นต้องใช้เราก็เอาคืนมาใช้ได้ อ่ามันก็แล้วแต่เงื่อนไขของกรมธรรม์เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำประกัน ไม่มีอะไรสูญเปล่าครับมีแต่ได้ก็ได้ครับผมผมถึงได้ใช้คำนี้ตลอดเลยเวลาผมขายประกันลูกค้า ทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจนะครับ ทำแล้วเข้าใจว่าเออเป้าหมายเราทำเพื่อสิ่งเนี้ย ได้ทำเพื่อสังคมบ้าง เท่านั้นเอง นะครับในฐานะที่ผมตัวเป็นตัวแทนผมก็มีหน้าที่ที่นำเสนอแผนประกันตามบริษัทเขาเพราะว่าผมไม่ใช่คน <laughs> ผมไม่ใช่คนบริหารเงินตรงนี้บริษัทประกันเขาเป็นคนจัดการเองแล้วเขาเป็นคนกำหนดเงื่อนไขออกมา เราต้องอิงเขาอยู่แล้วเราเป็นแค่นายหน้าตัวแทน นะครับ เป็นอาชีพนี้ตรงๆเท่านั้นเองเอามาบอกกัน นะครับถ้าทำถ้าสนใจนะครับอยากทำบุญก็ แล้วแต่เราเลือกครับจะทำบุญแบบไหนก็ได้ ดีหมดนะฮะแต่ทำบุญด้วยประกัน ดีแน่ๆครับผม สวัสดีครับแอดไลน์มานะฮะ